ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะครับ
เวลาอยู่ที่ห้องคนเดียวแล้วมันใกล้สอบแล้วมันก็ต้องอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะแต่ใจเราอยากฟังเพลงอยากดูหนังอยากทำอย่างอื่น เราก็ทำ Banana solution เนี่ย มันก็จะทำให้ เอออ่านหนังสือก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
สลัดความอยากตรงนั้นไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากตบมือครับ มีใครไหม
ก็เหมือนช่วงที่ผ่านมาก็คือมีงานของคณะใช่ปะคะก็คือเหมือนงานเยอะแล้วก็แบบ มันจะแบบเครียดๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีเรื่องเรียนแล้วก็การบ้านเยอะด้วยแล้วพอทำก็คือเหมือนแบบก็คือรู้ว่าแบบเราต้องแบบสติตอนนี้เราอยู่ที่งานไหนเราต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แบบเหมือนเรา คิด
control ตัวเองได้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ปกติอย่าง ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคนหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยบางทีแบบ อย่างวันเนี้ยพอลองย้อนนึกกลับไปดูเมื่อวานว่าเราทำอะไรบ้างอย่างบางครั้งแบบจำไม่ได้เมื่อวานแบบ เฮ้ยเราเดินกลับเดินเดินเดินถึงบ้านแต่เมื่อไหร่แบบเรานึกไม่ออกแต่ทีนี้เมื่อวานจริงๆผมก็ ตอนเดินกลับบ้านผมก็โอเคมีรถผ่านมาแล้วผมต้องเดินผ่านถนนผมก็เลยโอเคหยุดแล้วก็ลองบานาน่าแป๊บหนึ่ง ทีเนี้ยพอ ลองมานึกถึงตอนเนี้ยผมนึกออกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยผมทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เหมือนกับว่า
ช่วยเรื่องความจำ
ครับเหมือนกับมีสติเหมือนเป็นจุด
ใช่ไหม
save
มันเหมือนมี mark เอาไว้ใช่ไหมเหมือน mark ความจำโอเคขอบคุณมากครับ
ใช่
ได้ไหม
ค่ะก็ อย่างเช่นแบบว่าเวลาที่เราอยู่ในภาวะที่แบบเรากดดันหรือว่าเราตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโลกแล้วก็แบบว่าทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราลองเฉียดเวลาไปแบบว่า ลองอยู่กับตัวเองมากขึ้นแค่ถอนหายใจเข้าหายใจออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ บิดขี้เกียจหรือวอร์มร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้เราแบบว่ากลับมาเป็นปกติได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลายได้
ค่ะ
คือ อาจารย์คุ้ยจำได้ว่าสอนคาบแรกว่าให้กำจัดความคิดขยะนะครับคือวันแรกผมไปก็วันแรกที่ผมเรียนเสร็จผมก็ลงไปนั่ง
อ่า
แถวโต๊ะบอลของลานเทียครับผมอยู่วิศวะมันจะมีโต๊ะก็จะนั่งเป็นชมรมครับผมนั่งอยู่กับพวกเพื่อนโต๊ะบอล คือพวกเพื่อนโต๊ะบอลเนี่ยคือเปรียบเทียบง่ายเลยคือจะ
เขาแทงบอลมากเขา
ไม่ใช่ครับ เป็นแนวแบบ เฟี้ยวๆหน่อยนะ
เออ
คือแบบบางทีก็ชอบคุยเรื่องใต้สะดือกันอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
เออ
ไม่ต้องห่วงผมก็เลยบอกว่าเอ้ยวันนี้ผมไปเรียนมาเขาบอกว่าการที่เราจะมีไอเดียดีๆความคิดดีๆเนี่ยต้องเริ่มจากการกำจัดความคิดขยะ
อืม
เช่นพวกนี้แหละเป็นความคิดขยะ เพื่อนผมมันสวนกลับมาทีเลยถ้าเราไม่คุยเรื่องพวกนี้กันเราก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกันแล้วเพื่อน ผมก็เลยบอกเอ้ยหาอะไรทำดิหาอะไรทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีคนมีไอเดียมา ตอนนี้มันมีแอปอันนี้อาจารย์Nike Run Nike Run เคยเล่นกันไหมครับ
อ๋อ
Nike Run คือมันจะเป็นแอปที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับแล้วเวลาเราไปวิ่งที่ไหนอะมันก็จะ
บันทึกไว้
ติดเราอาจจะใส่กระเป๋าไว้หรือว่าแบบมี armband ติดแขนไว้อะไรเงี้ยครับแล้วเวลาเราวิ่งไปมันก็จะนับกิโลนับก้าวนับอะไรของเราเรา burn ไปกี่แคลอรี่
อืม
เพื่อนผมตอนนี้ก็คือแบบมันพยายามกำจัดความคิดขยะด้วยกันออกกำลังกายแล้วก็Nike Run เนี่ยมันสามารถเห็นได้ด้วยว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้วในเดือนนี้มันก็จะแข่งกันวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
โอ้เก่งคนอื่นได้เลยโอ้โห
ไม่มาก
ก็เนี่ย
ตอนนี้ระยะวิ่งไม่ค่อยเพิ่มกันละ
ก็เป็นการสตาร์ทที่ดีนะครับครับ ตบมือครับ
ครับก็เป็นเหตุการณ์เมื่อเช้าเลยครับ
อืม
คือ เมื่อคืนนอนดึกครับแล้วก็ตื่นมารู้สึกว่าได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วก็คว้าโทรศัพท์มาแล้วก็กดแล้วก็ถือโทรศัพท์อยู่ที่มือ
อืม
แล้วมันก็ดังอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คิดว่าจะกดปิดอีกครั้งนี้ไหม ก็เลยนึกขึ้นได้ก็ลุกขึ้นมานั่งดีกว่า
อืม
นั่งแล้วก็นึกขี้เกียจแล้วก็คิดว่าไปเรียนดีกว่าถ้าไปตอนนี้ก็ทัน
อ่า
ครับแล้วก็มาทันครับวันนี้
เลยมาทันใช่ไหมโอ้
ครับ
เรียนอยู่ปีสี่ก็คือเครียดเรื่อง paper ก็คือ senior research ก็คือช่วงนี้คือเครียดมากแล้วก็เราก็รู้สึกว่าตัวเองเครียดเกินไปพอเรารู้สึกตัวว่าเราเริ่มเครียดเกินไปอะค่ะเราก็ลุกขึ้นมาทำ Banana solution ก็ขึ้นมาบิดขี้เกียจบ้างทำนู่นทำนี่บ้างก็คือเอาตัวเองออกมาจากความเครียดอะค่ะแล้วพอเราออกมาจากความเครียดได้อะเราเหมือนเวลาเราคิดงานหรือว่าเราทำอะไรเราก็มีไอเดียมากขึ้น
อืมทำง่ายง่ายขึ้นใช่ไหมอ๋อ โอเคครับ เห็นไหม work ไหม work ไหมเห็นไหม นี่อันนี้คือเริ่มต้นนะเดี๋ยวต่อไปมันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ
ก็วันนี้ก็จะแชร์ว่านะครับว่าผมทำ Banana solution เนี่ยให้ผลยังไงบ้าง ก็ผมปฏิบัติตามแนวทางนี้ครับมาประมาณได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะฮะ คือหลายคนเลยมองว่าเฮ้ยทำไมปฏิบัตินี่เปลี่ยนแล้วอ่ะยังดูเลว <laughs> กิเลสเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมบอกก่อนว่าที่ผมเปลี่ยนไปผมใช้ตัวเองในเมื่อก่อน เป็นมาตรฐานว่ามีผลเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับก็ ถ้าเป็นผลที่เห็นชัดที่สุดนี่ก็น่าจะ คือความคิดขยะมันน้อยลงจริงไหมจากเดิมนี่ถ้าเป็นความคิด 100% นี่เป็นขยะซะ 80-90 แล้วผมอะ แต่นี่ตอนนี้ลดลงเหลือ 50-60 แล้ว 50-60 นะครับ ก็ทีนี้มันส่งผลยังไงพอความคิดขยะเราลดลงถูกไหมครับมันก็จะ ทำให้ ความฟุ้งซ่านเนี่ยความ อากิเลสต่างๆความอยากความโกรธอะไรเนี่ยมันก็ลดลงถูกไหมครับ อยากจะแชร์เหตุการณ์เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนติดเที่ยวติดกินติดเพื่อนชอบดูหนังชอบฟังเพลง แต่พอมาตอนนี้เนี่ย ไอความอยากพวกนี้เนี่ยมันก็ คือน้อยลงหายไปหายไปเยอะเลยโดยผมไม่รู้ยังงงเลยมันไปไหนเลยอยู่ๆคือชอบกินกินของอร่อยก็ถึงในเหตุการณ์เมื่อก่อนนะครับดูหนังก็ดูติดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ความอยากมันก็ คือก็ยังชอบอะแต่ว่ามันน้อยลงนะฮะ
แล้วชีวิตจืดชืดไหมแบบนี้รู้สึกชีวิตจืดชืด
มันก็ไม่จืดชืดครับมันให้ผลเป็น ไม่ดูก็มีความสุขได้มันโล่งมันสบายมันก็ใช่ไหมครับ
อ่า อืม
นะฮะ แล้วก็ถ้าเราฝึกไปมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นสวิตช์เหมือนมาตัดความคิดได้เลย
โอ้ อืม
อย่าง เหตุการณ์ที่ผมมีเช้าวันก่อนก็คือ วันนั้นผมโกรธรู้สึกมีเหตุการณ์อย่างโกรธเพื่อนมากนะ กำลังจะชกมันละ กำลังแบบโกรธมากเลยเมื่อก่อนที่ผมจะ คือมีเรื่องกันแน่ครับแต่อยู่ๆอารมณ์โกรธนั้นหายไป
อืม
คือตกใจว่ามันไปไหนวะอยู่ๆมันแวบขึ้นมามันตัดความคิดตัดอารมณ์ทิ้งไปเลย
อืม
ก็อยู่ก็หายโกรธครับแล้วที่การหนึ่งตอนหนังสือสอบครับ โอ้โหเหลือเวลา2 วันวิชาผมยังไม่ได้อ่านเลย ก่อนนี้เลยครับ Banana solution ช่วยไว้ครับ อ่านไม่ทันกำลังจะเครียดครับพอจะเครียดปุ๊บ โอ้โหตื่นแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยเครียดไปไหนแล้ววะ จะเครียดต่อก็ไม่ได้แล้ว
เสียดายเสียดายไหมเสียดายไหมเครียดไม่หาย
ก็อ่านนะครับ เสียดายเลยเครียดไม่ได้ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคครับ
ครับผม
อ่า
วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคือ มันจะมีงานกีฬาวิศวะเคมีสัมพันธ์นะครับก็คือเป็นสเกลงานที่ต้องรองรับคนประมาณ 3,000 คนนะครับและตอนนี้ครับผมเป็นรับผิดชอบในฝ่ายงานที่คุมดูแลงานกลางคืนทั้งหมดก็จะมีโต๊ะจีนประกวดดาวเดือนแล้วก็ ศิลปินขึ้นแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทีนี้ ผมคือโดยตัวงานนะครับมันเลทไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ครับคือระหว่างรันงานมันเลทไปชั่วโมงหนึ่งแต่คือมี condition ที่ว่าศิลปินเขาต้องขึ้นตรงเวลาเท่านั้นนะครับ
อืม
ครับผมก็ตอนนั้นผมไม่รู้จะเอา1 ชั่วโมงนั้นไปไว้ไหนอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็เลยลองแบบออกจากงานเลยแล้วก็มานั่งคิดคิดอะไรเงี้ยแล้วก็เต็มหัวไปหมดก็เลยลองแบบ Banana solution สักรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกมัน เหมือนเป็นการเรียกสติกลับคืนมาว่าเราควรจะทำอะไรครับหยุดคิดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องไปก่อนแล้วค่อยๆจับที่มันพอจะจับได้อะไรตอนนั้นแล้วก็ค่อยๆ สรุปก็มีวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาครับ
โอ้เยี่ยม โอเคครับ